สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel พระจันทร์ฉายเปิดศึกดิเบลล่า ชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่ง ONE ลุมพินี หกสิบแปด ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ พระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัย แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นสตรอว์เวท หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ วัย ยี่สิบเก้า ปีจากเมืองกรุง คว้าโอกาสสำคัญที่จะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเอง ในฐานะราชันสองกติกาอีกครั้ง เตรียมเผชิญหน้าโจนาธาน ดิเบลล่า จอมฝีมือวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ชาวแคนาดาอิตาลี ที่เคยแคล้วคลาดกันมาก่อนหน้านี้ โดยมีเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเดียวกันที่ว่างเป็นเดิมพัน ขึ้นป้ายคู่เอกของศึกนัดยิ่งใหญ่แห่งปี ONE ลุมพินี หกสิบแปด ที่จะถ่ายทอดสดจากเวทีลุมพินีรามอินทราวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ สำหรับครั้งนี้พระจันทร์ฉายจะได้โอกาสขึ้นชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งกับ ONE เป็นครั้งที่สอง หลังเปิดซิงกติกานี้อย่างสวยงามด้วยการเอาชนะอัครามอาร์มาดี นักชกมาดิกรีแชมป์จากแอลจีเรียในศึก ONE ลุมพินี สามสิบสี่ เมื่อเดือนกันยายน สองห้าหกหก พระจันทร์ฉายขึ้นสังเวียนไฟต์ล่าสุดในศึก ONE ลุมพินี สี่สิบหก เมื่อเดือนธันวาคม สองห้าหกหก โดยสามารถสางแค้นที่ฝังลึกในใจมานานนับปีได้สำเร็จ โดยการฟันศอกเล่นงานโจเซฟลาซิลี คู่แค้นตลอดกาลชาวอิตาลีร่วงลงไปกองหมดสภาพตั้งแต่ยกแรก พร้อมรวบเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นสตรอว์เวทมาครองในฐานะราชันเพียงหนึ่งเดียวอย่างไร้ข้อกังขา ทางด้านดิเบลล่าประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว หลังสามารถก้าวขึ้นไปนั่งบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอว์เวทได้เป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ ONE ตั้งแต่ไฟต์เปิดตัวในศึก ONE หนึ่งหกสอง เมื่อเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า โดยการโชว์ฝีมือครบเครื่อง ไล่ถล่มเอาชนะคะแนนเอกฉันท์เหนือจางเปยเหมียน จอมยุทธดาวรุ่งจากแดนมังกรที่กำลังมาแรงไปได้อย่างสวยงาม ขณะที่ผลงานล่าสุดของดิเบลล่าสามารถป้องกันบัลลังก์สมัยแรกเอาไว้ได้อย่างน่าประทับใจ โดยการโชว์เชิงชกขั้นเทพเก็บชัยเหนือแดเนียลวิลเลียม นักชกลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย ในศึก ONE Fight Night สิบห้า เมื่อเดือนตุลาคม สองห้าหกหก ในการได้คิวใหม่มาประจันหน้ากันครั้งนี้ พระจันทร์ฉายมุ่งมั่นตั้งใจที่จะขึ้นแท่นเป็นเจ้าบัลลังก์สองกติกา และพิสูจน์ตัวว่าเขาคือนักชกรุ่นสตรอว์เวทที่ดีที่สุดในโลก ขณะที่ดิเบลล่าพร้อมทำทุกอย่างเพื่อกระชากเข็มขัดที่ทำหลุดบนตาชั่งกลับสู่อ้อมกอดอีกครั้ง งานนี้รับประกันความมันระดับ ห้า ดาว ที่แฟนกีฬาต่อสู้ทั่วประเทศห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง